ครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิแคะแนวโน้มหุ้น GULF ลงแบบนี้ซื้อได้ยังนะครับ ก็ <laughs> ตัวนี้เราห่างเหินการวิแคะแนวโน้มหุ้นรายตัวมานานนะครับ แล้วก็จังหวะนี้เนี่ยก็เป็นเออนะครับ ก็คือตลาดมันลงเยอะนะ ก็เลยมีเพื่อนๆถามมาแล้วว่าตัวเนี้ยตัว GULF เนี่ยซื้อได้ยังใครเจอผมก็ GULF GULF ซื้อได้ยังซื้อได้ยังนะครับ ก็ก็ขี้เกียจตอบนะครับ <laughs> ขี้เกียจตอบนะครับ สไตล์ผมก็ทำคลิปให้เลยนะครับเออจะได้ไม่ต้องมาถามนะครับ พอเขาถามมาก็โยนคลิปไปให้นะครับ ดูเอานะครับเออแต่คนที่ยังไม่รู้จักผมเนี่ย เดี๋ยวที่มาดูช่องเนี้ยช่องแรกนะครับ ครั้งแรกนะครับ ก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อแจ็คนะครับ ก็เป็นผู้ควบคุมนะครับของเพจดูหุ้น The Future นะครับ แล้วก็เป็นนักเล่าเรื่องจากภาพนะครับ ผู้เริ่มสนทนานะครับ ส่วนคนที่เป็นผู้ควบคุมก็ไปดูเอานะครับ ว่ามีใครบ้างนะ ในดูหุ้น The Future นะครับ แล้วก็เป็นดาวรุ่งนะครับอของเพจเล่นหุ้นเก็งกำไรแบบรายวัน นักเล่าเรื่องจากภาพแล้วก็ผู้เริ่มการสนทนานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเพจของผมเองนะครับ Full Time Freedom นะครับเออแต่ background จะเป็น Money Better นะครับ ที่ยังไม่เปลี่ยน Full Time Freedom เป็น Money Better เพราะเปลี่ยนไม่เป็นนะครับ เปลี่ยนไม่เป็นจริงนะครับ ใครใครใครเปลี่ยนเป็นมามาช่วยสอนผมหน่อยก็ดีนะครับ โอเค เรารู้จักกันแล้วนะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่า เอ๊ะทำไมผมถึงช่วงนี้ทำไมผมถึงจะเอาตัวกราฟมาวิเคราะห์นะครับ ก็เพราะว่าอย่างนี้นะครับผมไปได้ข้อมูลมาจากตัว e-finance Thai ที วี นะครับ เออ เนี่ยเป็นข้อมูลนะครับที่เขาหามานะครับสำหรับตัวผมเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเป็น pure technical นะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลพวกนี้ไม่รู้นะครับ <laughs> ผมก็ไป <coughs> ไปไปดึงมาจากตัว e-finance ไทยนะครับ ก็เนื่องจากตลาดมันลงหนักขนาดนี้เนี่ย หุ้นที่มันลงในเซ็ตห้าสิบที่มันลงเยอะๆเลยเนี่ย ก็มีนะครับ แต่ว่าหุ้นที่มันแข็งแกร่งสุดในตลาดเนี่ย ก็ก็มีที่ในเซ็ตห้าสิบก็มี Advance บี เจ ซี บี เอช แล้วก็ GULF เนี่ยที่มันลงน้อยกว่าชาวบ้านเขานะครับ ลงน้อยกว่าชาวบ้านเขาแล้วทำไง ก็จะจับพวกนี้มาวิแคะให้หมดนะครับเออซึ่งทำไมผมไม่เอาตัว Advance ที่มันลงน้อยสุดเนี่ยมาวิแคะนะครับ ก็เพราะว่าอะไรนะครับ ก็เพราะว่า ตัว Advance เนี่ยผมทำ วิแคะรายตัวไปนานแล้วนะครับ ทำไปนานแล้วนะครับ ก็ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ ใช้ ใช้ได้อยู่จน จนถึงปัจจุบันนะ ก็คือว่าใน ในคลิปเนี่ยผมจะสรุปว่าไอ้ ให้ ให้เราเนี่ยมารอ Advance ตรงที่ ตรงที่ เอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท หนึ่งร้อยหกสิบหก บาทนะครับ ก็อันนี้ผมทำคลิปไว้ตั้งแต่เดือน ถ้าจำไม่ผิดเดือน เดือนไหนเนาะ เดือนแจนมั้งฮะ เดือนแจนนะครับ ที่ทำไว้นะครับ ก็ตอนนี้นี่ภาพจริงนะครับ ภาพจริงคือเขาก็ลงมา เอ้ย ไม่ใช่ อ่ะ อันเนี้ย เนี่ย เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยคือสิ่งที่ผมทำไว้นะครับ ผม predict ไว้ก็คือว่ามันจะลงมาแตะที่ตรงเนี้ย อ่า หนึ่งร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับ แล้วก็มันก็จะเด้งขึ้นไปนะครับ เด้งขึ้นไปก็จะไปทดสอบ ตามน้ำหนักครับ ร้อยหก ร้อยแปดสิบหกจุดห้า สองร้อยสอง สองร้อยสิบหก แล้วก็ เอ่อ ตัว high มันอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ซึ่งมันเด้งลักษณะการเด้งก็เด้งประ- ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ actual นะครับ actual ก็คือ เนี่ยครับ มันก็เด้งขึ้นมาแล้วตรงถึง อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า สองร้อยสี่ ครับ เนี่ย มันก็จะมา มันลงมาถึงตรงนี้ใช่ไหม ลงมาต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย แล้วมันก็เด้งขึ้นไปตาม ตามที่ ที่ผมได้ทำวิแคะไว้นะครับ เห็นไหม เนี่ย ที่ ที่ทำวิแคะไว้ นะครับ มันก็จะประมาณนี้แหละ แนวต้านต่างๆของ Advance ก็คงประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่อยากดูว่า เอ่อ ผมวิแคะไว้ยังไงก็ไปดูได้นะครับ ที่เนี่ยครับ วิแคะแนวโน้ม Advance นะ หุ้น หุ้นหลบภัยนะ นะครับ โอเค นี่ก็คือเป็น เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงไม่ทำ Advance นะครับ โอเคเนาะ ทำไมถึงไม่ทำ Advance ก็ทำไปแล้วนะครับ ก็คราวนี้เนี่ยทำไมผมถึงทำ GULF นะครับ ทำไมผมถึงทำ GULF ก็โอเค มาดูเหตุผลกันนะครับ ก็ GULF เนี่ยเป็นธุรกิจ พลังงานไฟฟ้า ซึ่งมาแน่ๆนะครับ อนาคตเนี่ยมาแน่ๆ ไฟฟ้าเนี่ย รถไฟฟ้ามาทุกอย่างใช้ไฟฟ้าแน่ๆ เยอะกว่าเดิม แอร์เออ นะครับ โลกแม่งยิ่งร้อนไปเรื่อยนะครับ นั่นหมายว่าอะไร GULF ก็ยิ่งจะถูกใช้ไปเรื่อยๆ พลังงานไฟฟ้าก็ยิ่งจะถูกใช้ไปเรื่อยๆ จะ กลายเป็นสิ่งที่แม่งขาดไม่ได้อะ เออ ไฟดับนี่ซวยเลยนะครับ ถ้าไฟดับทั้งประเทศนี่คือเน็ตคุณก็เล่นไม่ได้ด้วยนะ <laughs> นะครับ เออ นะ โคตรสำคัญนะครับ เนี่ยผมก็เลยเอา GULF มานะ เออ ครับ ก็มาดูนะครับ ผลการดำเนินงานนี่ ปิดท้ายด้วยกราฟรายได้โตก้าวแบบโตก้าวกระโดด <laughs> เออ เนี่ยทำเองทำไมนะครับ ไม่ทำนะครับ เออ เออ วิเคราะห์แค่กราฟอย่างเดียวนะครับ นอกนั้นก็ถ้าอยากรู้พื้นฐานก็เราก็ไปหาดึงเอานะครับ อืม นี่ เป็นกราฟนะ ก็โตจาก เก้าพันห้าร้อย มา สองหมื่น ไอ้เหี้ยแม่งโตโหดเกิน สองหมื่น นะ ปีเดียวนี่แม่งโตแม่งสองเท่า อีกปีเดียวเนี่ย อีกหกสองนี่โตแม่ง สามหมื่นสี่พัน นะครับ เนี่ยคือรายได้ถูกปะ มาดูกำไร กำไรแม่งก็ สามพันสี่ สามพัน แล้วก็ สี่พันแปดร้อย บ้าปะ เนี่ย โตมาเท่าไหร่อะ โตมาพันแปด พันแปดร้อยล้านอะ โอ้โห โหดเกินนะครับ นะครับ และตอนนี้เป็นเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เออ หาไม่เป็น นะ แล้วจุดเด่นของกราฟนี่เห็นไหม มีสรุปไว้ให้หมดนะครับ ทิศทางกำไร แปด ปีข้างหน้า นี่ หกสามถึงเจ็ดศูนย์ คาดทำนิวไฮทุกปีเฉลี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เพราะอะไร กำลังการผลิตที่ทยอย ซี โอ ดี โรงไฟฟ้ากราฟใช้เทคโนโลยีทันสมัยให้อัตรากำไรสูงกว่ากลุ่ม กลุ่มอื่นๆนะนะ แล้วก็กำลังศึกษาหลายโครงการเช่นโรงไฟฟ้าก๊าซ C อะไร ซี เอ ซี เอ เอ็น เอ เวียดนามนะครับ หกพัน ล้านเมกะวัตต์ โรงไฟฟ้าพลังน้ำที่ลาว สองจุดสี่ พันล้านเมกะวัตต์ โรงไฟฟ้าโอมาน หนึ่งถึงสองพัน ล้านเมกะวัตต์ ที่ลาวนี่ก็ต้องไปแข่งกับอะไรนะ ชอการช่างนะ นะครับ ดูเป็นไงโหดไหม เนี่ย กำไรเฉลี่ยต่อปีเนี่ย เอ้ย อะไรนะ ราคาเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ โหดปะ นะครับ โอ้ โหดนะครับ โหด โหด เนื่องจากกำลังการผลิตที่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร ทำไมมันถึงจะโต ยี่สิบ ปีนะครับ เนื่องจากว่ากำลังการผลิตที่มีอยู่คือ เจ็ดพันเก้าร้อย เมกะวัตต์เนี่ย เขาปัจจุบันเขา ซี โอ ดี เพียง สองจุดเจ็ด พัน เมกะวัตต์ ใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าอะไร เหลือเท่าไหร่ เหลือตั้ง ห้าพัน เมกะวัตต์ นั่นหมายความว่าถ้ามันรันเต็มระบบ นั่นหมายความว่ารายได้ที่เขาจะทำเนี่ยก็คือคูณสองเข้าไปอ่ะ คูณสองอีก อีกจากเนี้ยครับ ถ้าคิดแบบโง่ๆเลยนะ คิดแบบไม่ แบบ แบบเทียบบัญญัติไตรยางแบบไม่เอาแบบไม่ ไม่ ไม่มีความรู้ด้านพื้นฐานด้านอะไรเลยอ่ะ คุณก็เอาราคาปัจจุบันแม่งคูณสองอ่ะ เพราะอะไร ผลิตมากขึ้นไง ผลิตมากขึ้นก็ขายมากขึ้น ขายมากขึ้นก็รายได้มากขึ้น ถูกป่ะ ปัจจุบันผลิตได้เท่าไหร่ ปัจจุบันผลิตได้เท่าไหร่ สองพันเจ็ดร้อย แล้วที่เหลือคืออีก ห้าพัน กว่านะครับ อีก ห้าพันสองร้อย ล้านเนี่ย ห้าพันสอง ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์เนี่ย ก็ขึ้นไปดิ ก็คูณสองเข้าไปนะครับ กราฟราคาปัจจุบันเท่าไหร่ก็คูณสองเข้าไปนะ เออ นะครับ ง่ายๆ นะครับ คิดแบบนั้นนะครับ แล้วก็ พี อี ของกราฟเนี่ยก็คือ ถ้าเฉลี่ย สาม ปีคือ ห้าสิบเก้าจุดสี่แปด นะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ มีนา หกสาม นี่ หกสิบเอ็ดจุดเก้าเก้า แล้วแต่นะครับ ผมดูไม่เป็นนะครับ ดูไม่เป็นนะครับ แล้วก็ ไอ เอ เอ Consensus เนี่ย หุ้น GULF เนี่ย เก้า คนนะ ให้ ให้ ให้ซื้อนะครับ ห้า คนนะครับ แล้วก็ให้ถือเนี่ย สี่ คนนะครับ ราคาเป้าหมาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ อันนี้ข้อมูลณวันที่ สี่ มีนาคม หกสาม นะครับ เป็นไง สี่ มีนาคม หกสาม นะ แล้วราคาปัจจุบันเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ โอเค เนี่ยคือเฟสของข้อมูล ข้อมูลพื้นฐานนะครับ ที่ผมไป get <laughs> get data มาจาก e-finance ไทยนะ ต้องขอบคุณ e-finance ไทย ที วี มากๆนะครับ ส่วนผม อ่า โอเค มันมา มาถึงเฟสของผมละ ก็ผมก็จะพาไป เราไปวิเคราะห์กราฟกันนะครับ ว่าในเชิงเทคนิคแล้วเนี่ย มันได้เปล่านะ อ้าว กราฟมีปัญหา <coughs> นะครับ ซึ่งน่าสนใจมากนะ กราฟนะ คือเขาจะมาแทนตัวที่เป็นพลังงานไฟ เอ้ย พลังงานที่เป็นมาจากน้ำมันนะครับ อืม นะ โอเค เราก็เปลี่ยน time frame เป็น time frame มันนะครับ time frame มัน เอาทุกอย่างออกให้หมด ให้เห็นแค่กราฟเปล่าๆนะ มันจะได้ไม่มีอีโก้อ่า ก็ ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ย เราก็ต้องมาหาแนวรับแนวต้านของเขาก่อนเนาะ ว่าแนวรับแนวต้านของเขาคือเท่าไหร่นะครับ นี่ เทคนิคคือเราต้องใช้ snap ด้วยนะ High High ก่อนหน้านะครับ แล้วก็มา low นะครับ แล้วก็มาตัวที่เคยทำ high ในอดีตนะครับ แล้วก็มานี่จุดต่ำสุดของเขานะ ที่เขาเคยอยู่นะครับ แล้วก็จุดต่ำสุดรอบรอบรอบที่เขาย่อมานะ คือเท่าไหร่ หกสิบ บาทนะ โอเค เราก็ได้แล้วนะครับ ใน time frame มันกรอบของเขานะครับ time frame week โอเค แล้วก็มาใส่กรอบเหมือนกัน แต่ time frame week ให้เป็นกรอบเป็นสีแดงแล้วกันเนาะ โอเค week มันก็คงลงมาต่ำตรงนี้ ตัวนี้ได้ไหม ครอบไหม ไม่ครอบ ตัวนี้ครอบไหม ครอบ อืม นะครับ ก็มา day อืม day ก็มีอีกอันหนึ่ง อ่ะ อ่า เราจะได้กรอบ กรอบมาหมดแล้ว นะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ day เอาอีกตัวหนึ่ง อืม ถ้าเป็น day เนี่ย มันจะชนแนวต้านแล้วนะ แนวต้านสำคัญด้วยนะ แนวต้านแข็งๆด้วยนะครับ ในโซน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้า นะครับ โอเค เราไปดูใน time frame มันว่าที่ทำมานี้มันรกเกินไปหรือเปล่านะ ก็ไม่รกเนาะ เส้นที่ขีดก็ไม่รกนะครับ โอเค ที่ขีดมาก็ไม่รก เราก็มาวัดรอบ รอบของเขานะ ว่ามันย่อมาแบบนี้นี่มันจะต้องจบหรือยังนะครับอืม <coughs> ขยายหน่อยอืม อ๋อ เขาลงมาแตะ หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วนะครับ ถ้าแตะแล้วเด้ง แตะแล้วเด้งก็ครั้งถัดไป อ่ะ ใส่แนวตัวนี้เข้าไปเพิ่มนะครับอืม ก็แนวถัดไปที่เขาจะลงมาแตะนะครับ ก็เป็นแนวสี สีน้ำเงิน ไม่ชัด สีเหลือง โอเค เอาสีเหลืองเนาะ กำลังแจ่มนะครับ <coughs> อืม น่าสนใจ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองให้หมดนะครับ โอเค ก็ได้แล้วนะครับ อือฮึ ดู time frame day ก่อน ร้อยห้าสิบห้า ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบห้า ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบห้า อ๋อ เขาเด้ง เขามาแตะแล้วเขาเด้งนะครับ ราคาปัจจุบันก็อยู่ตรงนี้ นะครับ ก็มาเริ่ม อืม นะครับ เขาก็ มีโอกาสลงมาแบบนี้ นี่ใหญ่ไปนะ เปลี่ยนเป็นสีแดงนะ จะได้น่ากลัว อ่ะ นะครับ ลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้ อืม พอเขาลงมาแตะตรงนี้เขาก็ต้องขึ้นไปแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ออกก่อน อ้าว มันไม่ตรงนะเมื่อกี้ เอาใหม่ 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 อืม อ๋อไม่ใช่ โอเคนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็พอขึ้นมาแตะ พอเขาขึ้นมาแตะตรงนี้เนี่ย เขาก็จะลงมาเหมือนเดิม นี่ขาแช่งนะเนี่ย ต้องใช้สมาธินิดนึง อืม ถ้าทะลุตัวนี้ เขาก็จะมาตรงนี้ โลกสวยไปก่อนนะครับ <laughs> เออ เราก็จะโดน ตบลงมา อืม ก็จะได้แผนประมาณนี้ สำหรับกราฟนะครับสำหรับกราฟก็ตอนนี้เนี่ยราคามันแตะมันจะขึ้นไปแตะที่ มีแนวรับแนวต้านอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับแล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้า นะครับถ้าเขาขึ้นมาแตะตรงนี้แล้วเนี่ยเขาไม่ผ่านเขาก็จะโดนตบลงมาครับ โดนตบลงมาเส้นมันหายไปเส้นหนึ่ง นี่ไม่ snap แล้วนะ นี่ครับเขาก็จะ อ่ะเรียบร้อย กลยุทธ์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ คือถ้าเขาขึ้นไปทดสอบที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ไม่ผ่านก็จะโดนตบลงมาที่หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสิบสามเหมือนเดิมนะครับก่อนที่จะผ่านหนึ่งร้อยสิบสามก็ผ่านหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ก่อนนะครับ แล้วก็หรือถ้ามันผ่านหนึ่งร้อยห้าสิบห้าไปได้ก็จะขึ้นไปทดสอบที่ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้า นะครับแล้วก็ถ้าไม่ผ่านก็โดนตบลงมาอีกทีหนึ่งนะครับถ้าจะให้แจ่มโบ๊ะเลยนะรอบนี้นะครับเราต้องรอซื้อเขาแถวๆเนี่ย แปดสิบเก้าบาทยี่สิบห้าถึงแปดสิบสามบาทยี่สิบห้านะครับ แต่ว่าถ้าแบบให้แจ่มโบ๊ะโจ๊ะพึมๆเลยรอที่หกสิบบาทนะครับ รอหกสิบบาทนี่หลับตาซื้อเลยนะ นะครับถ้ามาถึงหกสิบบาทนี่หลับตาซื้อไปเลย นะครับ อ่ะมาสรุปกันนะครับ กราฟนะครับจากปัจจัยพื้นฐานที่ผมไปดูดมาก็คือ มีโอกาสเติบโตได้อีกสองเท่านะนะครับสองเท่าสามเท่านะครับก็ สองเท่าสามเท่าไปที่ไหนก็ ไปที่ไหนเหรอ สมมุติว่า มันลงมาแตะตรงนี้แล้วกัน <coughs> ลงมาแตะตรงนี้แล้วเด้งนะ มันไป สองสาม เท่าได้จริงเปล่า นี่ฮะ ถ้ามันเป็นเหตุการณ์ปกติ เราจะได้เห็นเขาแน่ๆนะครับ ที่ราคานี้ แล้วก็ราคานี้ แล้วก็ราคานี้ โอ้โอ้โอ้ไม่พอ ไม่พอ ไม่พอ แล้วก็ราคานี้ แล้วก็ราคา ก็ปัจจุบันราคาเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าใช่ปะ ขึ้นไปอีกสองเท่า อีกสองเท่าก็คือบวกอีกสามร้อย สามร้อยก็ เอ่อ เป็น เป็นเท่าไหร่ สามร้อย สามร้อยบวกหนึ่งร้อยห้าสิบห้า สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย เนี่ย ได้เห็นนะครับ เป้าหมายทางเทคนิคเนี่ยมีนะครับ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ ห้าร้อยสิบสาม แล้วก็ ห้าร้อยแปดสิบหก นะครับ เออ นะ ก็มีความเป็นไปได้นะครับสำหรับตัวกราฟนะ ก็รอบนี้ถ้าจะรอให้แบบจัมโบ้โจ้พึมๆเลยนะครับ เราก็จะมารอที่ แปดสิบเก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ แปดสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า แล้วก็ หกสิบ บาทนะครับ ถ้าจะเอาแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยก็ ห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ พวกถ้ามา หกสิบ บาท ห้าสิบ บาทนี่หลับตาซื้อเลยนะครับ กราฟนะ อืม แล้วเป้าหมายของเราคือที่ไหน ที่ไหนนะครับ นี่ ยังไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด <laughs> ขายฝันสุดๆนะ นี่ครับ ขายฝันสุดๆ ไม่ใช่ขายฝันนะครับ อันนี้มันทางเทคนิคเป็นไปได้นะครับ เนี่ย รอซื้อแถว ห้าสิบ บาท หกสิบ บาท หรือ หรือประมาณ แปดสิบเก้า แปดสิบสาม แปดสิบเก้า เนี่ย เพื่อเอาไปขายเท่าไหร่ เพื่อเอามาขายที่ สองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบหก สามร้อยเก้าสิบสี่ ห้าร้อยสิบสาม แล้วก็ ห้าร้อยแปดสิบหก นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกราฟนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ แจ็ค Money Better สวัสดีครับ